สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ก็วันที่ 2แล้วนะคะ วันนี้แพทก็จะมี plan จะกลับนะคะ San Diego ประมาณสัก4 โมง 5 โมงเย็นนะคะ วันนี้ก็มานั่งชิลๆกันเนาะ นั่งอยู่ ข้างสระน้ำนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะคะทุกคน ก็เป็นวัน ชิลๆอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ เมื่อวานก็ไม่ได้ทำอะไร เมื่อวานก็ปิ้งย่างบาร์บีคิวกินกันนะคะ เมื่อคืนคุณตาก็นอนที่นี่นะคะ ไม่ได้ไปส่งคุณตาที่บ้านเพราะว่ามันดึกแล้วก็เลยไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียว ก็เลยมานอนด้วยกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแพทก็เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวแพทว่าจะไปเดินเล่นนะคะ จะไปเดินเล่นสักหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเป็นว่าเดินเล่นที่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามมาดูแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนนะจ๊ะ
มาทะเลค่ะ นี่เป็นชื่อ ที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นชื่อทะเลตรงนี้ด้วยนะคะ Santa María del Mar เมื่อคืนเราก็มานะคะ แต่ว่าเรามาตอนเย็นแล้ว เราก็เลยอยากจะโชว์ให้ทุกคนดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนกลางวัน ดังนั้นเป็นภูเขาทรายนะคะ เดินไปกันจ้า เราลงมาตรงชายหาดแล้วนะจ๊ะทุกคน ตรงนี้ยังดีที่มีชายหาดนะคะ แต่ว่าดูหาดนะ จะเป็นแบบนี้ เป็นทรายสีดำ อะไรเขาตกปลาค่ะ ตรงนู้น เป็นหาดทรายดำนะคะ ทรายสีดำมากเลยอะ ไม่เหมือน ปาเปริโซนะคะ ที่แพทโชว์ให้ดูเมื่อก่อนอะ ครั้งที่แล้วนู่นนะคะ มันจะเป็นหาดสีขาวนะคะ แต่อันนี้จะเป็นทรายจะเป็นหาดสีดำนะ เนี่ย แต่ว่าน้ำทะเลก็ น่าจะลึกอยู่นะทุกคน เพราะว่าไม่มีใครลงไปเล่นเลยค่ะ คือทะเลที่เนี่ยคลื่นมันแรงค่ะ อันนี้คือแปซิฟิก ดูสิ คือทะเลแปซิฟิกอะคลื่นมันแรงแล้วก็มันจะเย็นมากๆเลยนะทุกคน คลื่นทะเลอะแรงนะคะแล้วก็น้ำอะเย็นมากๆเลยเพราะว่ามันติดกับขั้วโลกใต้นะคะประเทศชิลีก็คือติดกับขั้วโลกใต้นะคะ แล้วก็เหมือนเป็นแบบน้ำแข็งอะทุกคนน้ำแข็งแบบ ที่เขาละลาย แล้วก็ลงสู่ท้องทะเลค่ะมันก็เลยทำให้น้ำเย็นมากๆ เขาก็ไม่นิยมลงไปเล่นกันนะคะ ที่นี่เขาก็จะมาตกปลานะคะดูอันนี้รถ เขาไปตกปลา แต่ว่าถามว่าอากาศร้อนไหมเขาไม่ร้อนนะคะอากาศหนาว ตอนนี้ก็จะเป็น ปลายหนาวแล้วนะคะ คนก็จะมานอนอาบแดดกันนะคะ ส่วนตกปลากัน วันหยุดนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะ มาตกปลากันแล้วก็มาอาบแดดนะคะ ทรายจะไม่สวยนะทุกคนทรายจะเป็นทรายดำอ่ะ นี่ถ้ามากับหมานี่น่าจะ สนุกนะคะ เมื่อวานมากับน้องหมานะคะชอบมากๆเลย วิ่งเล่นมากเลย ประเทศชิลีก็คือติดกับทะเลนะคะเป็นแนวยาวมาเลยนะคะทุกคนตั้งแต่ข้างบนจนมาข้างล่างจะเป็นทะเลหมดเลยนะคะ แต่ว่า เป็นทะเลที่ คลื่นแรง เป็นทะเลที่เล่น จะเล่นน้ำก็ต้องระวังเพราะว่ามันคลื่นแรงมากๆเลย หาดทรายนะคะ บรรยากาศรอบๆแพท
Want to touch
เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ
the water. Yeah,
แฟนบอกว่าให้ไปจับน้ำไม่ได้ไม่ไปไม่ไปไม่ใช่ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวลองไปก็ได้แต่มันเย็นนะทุกคนนะ มันเย็นมากๆเลย มันเย็นอ่ะ มาแล้ว
But maybe my matcha.
คลื่นแรงนะคะเดี๋ยวจับอุ้ยโอ้โหเย็นมากเย็นเจี๊ยบ
Anything for you?
โอเคเย็นเจี๊ยบ โอ้โหคลื่นแรงอันนั้นคลื่นแรงมากๆเลยทุกคนดู เราต้องระวังนะคะเพราะว่าเราใส่รองเท้ามา ผ้าใบมานะคะ เราต้องระวังหน่อย อุ๊ยคลื่นแรงเดี๋ยวให้ทุกคนดู โอ้คลื่นแรงค่ะ เดี๋ยวแพทจะเดินเล่นเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ แพทจะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
เราเดินกลับแล้วนะจ๊ะ เนี่ยดอกไม้เนี่ยเต็มเลยทุกคนข้างทางอ่ะแพทว่า สวยมาก นี่ เนี่ย สวยค่ะ ดู นู่น เขาก็ปลูกไว้ ไม่แน่ใจว่าเขาปลูกไว้หรือว่ามันเกิดขึ้นเองนะคะ เนี่ย สวย อันนี้สีขาว มีเป็นสีด้วยนะ เดี๋ยวแพทจะโชว์ให้ดูนะคะ จะเป็นแบบสีสีอะทุกคน สีเหมือน สีม่วง เหมือนสีม่วง เหมือน ไม่ เหมือนสีม่วง เหมือนสีชมพู นี่นี่นี่ เจอละ นี่ สวยค่ะ สวยงามมากเลย นี่ เยอะมากเลยข้างทาง นะ แล้วก็อันเนี้ย ตัวนี้คือเกิดเต็มเลย เยอะมาก ดอกเขาก็จะเป็นดอก สีชมพูแบบนี้ นี่ อันนี้คือดอกเขาค่ะ นี่ เขาก็จะเกิดแบบนี้นะคะ แล้วถ้า อันนี้เขาจะเยอะมากเลยเนี่ย เห็นไหม เขาจะมีดอกแบบเนี้ย อันนี้คือต้นไม้หรือว่าไอ้ต้นผักหรือว่าไง Babe, this a vegetable or flower? This vegetable or flower? เหมือนเห็นแบบใบแบบนี้ค่ะ ที่อยู่ในร้านจีนอะแต่ว่าแพทไม่แน่ใจว่ามันเป็นต้นที่กินได้หรือว่า เป็นต้นดอกไม้หรือว่าเป็นต้นผัก
Baby, this not beautiful.
No, this tree is vegetable or
This,
flower? This
but you cannot eat this.
ไม่ใช่นะคะ
This more beautiful.
นี่นี่ดอกไม้
เดินกลับกันแล้วนะคะ บรรยากาศสองข้างทาง ตรงนู้นเราลงไปหาดนะคะ ตรงนู้น หิวแล้วอ่ะ บ่าย 2แล้ว เดินกลับแล้วจ้า
You see here no cable because rich people.
นี่เป็นทางเข้าตึกเขานะคะ ข้างในเป็นตึก ข้างทางมีแต่ดอกไม้เลยทุกคนเหนื่อยค่ะ ให้ดูนู่น ชันมาก ทะเลที่เราไปอยู่นู่น แล้วก็เราเดินขึ้นมานะคะ เป็นทางชันขึ้นมา หอบอะค่ะทุกคน ไอ้เขาจะปลูกต้นไม้ดอกไม้ไว้ ริมทาง สวยๆ สวยงาม เราก็จะขึ้นไปข้างบนนี่ มันก็จบทริปเที่ยววันหยุดแล้วนะคะทุกคน แพทก็เตรียมกระเป๋าแล้วนะคะ เตรียมกระเป๋า เดินทางกลับกันนะคะทุกคน เตรียมกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือแจ็คเก็ตนี่คือกระเป๋า เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับซานติเอโกนะคะ ตอนนี้ก็กินอาหารอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ งั้นก็ขอฝากช่องแพทไลฟ์สไตล์ให้ ช่วยติดตามด้วยนะคะ เป็น YouTube มือใหม่นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ติดตามแพทในช่องแพทไลฟ์สไตล์นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แพทนะคะ กดไลค์กดกระดิ่งให้แพทนะคะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็ บ๊ายบายแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ เดินทางกลับซานดิเอโกแล้วจ้า